และก็กลับเข้าสู่รายการของเราที่จะทำให้คุณรู้ว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เป็นคนที่มีใจรักในเสียงเพลงตัวจริง
ครับผม
เพราะนี่คือรายการ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง
อย่าหยุดร้อง เอาละครับคุณชาคริตครับ
ครับผม
และผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้ารอบทั้งสามท่านนะครับ
ครับ
จะต้องร้องเพลงบนแท่นหมุนของเราครับและแท่นหมุนของเราจะหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆยิ่งเร็วเท่าไหร่เงินรางวัลยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ระหว่างคุณปีใหม่ คุณต๋อยและคุณโอใครที่สามารถยืนหยัดอยู่บนแท่นหมุนของเราได้เป็นคนสุดท้ายคุณมีสิทธิ์ลุ้นเงินรางวัลกลับบ้านสูงสุดถึง
ครับ
หนึ่งแสน บาทครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอร้องอย่าหยุดร้อง พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นขอมอบเวทีนี้กับทั้งสามท่านพร้อมกับเพลงไปด้วยกันนะ
เชิญ
Killer Karaoke สตาร์ท
จะไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอาอะขอฉันตัวติดกับเธอก็ฉันไปด้วยคนนะทำอะไรด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมนะฉันรับรองว่าขัดใจขอรับรองว่าเธอไม่บ่นนะ ที่แล้วแล้วมา ที่ฉันเคยเอาแต่ใจที่สุดเลยที่ยังไง ฉันไม่ยอมสักอย่างฉันก็เลยกับเธอต้องห่างเหินฉันเหงาเวลาที่ขาดเธอเหมือนเวลามันขาดไปฉันก็เลยต้องตัดใจฉันจะเธอกับเราเธอต้องขอยืนยัน ต่อไปจะไม่คิดเกเร ไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอา ขอทำตัวติดกับเธอขอทำตัว
Yes yes ใช่ไหมโอ้โห โอ้โหโอ้โหเป็นไงเดินตรงไหมตรงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไปไหนมานี่
จะอ้วกลุกขึ้นอ้วกไม่ได้เอาเงินให้เมียเรา
โอ้โหและนี่ก็คือ ผู้ที่มีใจรักในเสียงเพลงตัวจริงของเราวันนี้พี่ต๋อยครับได้เงินกลับบ้านไป ห้าหมื่นห้าร้อยยี่สิบสอง บาท
โอ้โห
แล้วกลับมาพบกับพวกเราใหม่ได้ทุกวันจันทร์สองทุ่มครึ่งทางมอร์ไนทีวีกับ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้องและสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี
อย่าหยุดร้อง
Have a good dream ครับ
Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง
Have a good dream.